ครับอยู่กับผมรีวิว my friend วันนี้เราจะมาทำการรีวิว figure Kamen Rider Ex-Aid Action Gamer Level 2 นะครับ ของบริษัทบันได เนี่ย ผมซื้อมาจากเว็บ Toy Toon Shop นะครับ ราคา 1,800 บาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้เขาเพิ่มราคาแล้วกลายเป็น 2,000 นะครับ โอเคครับ เรามาดูแพ็กเกจรอบๆกล่องกันเลยนะครับ นี่ Kamen Rider Ex-Aid Action Gamer Level 2 SHF figure นะครับ ก็เป็น Ex-Aid วิ่งอยู่ชัดๆโอเค มาข้างหลังเป็นการจัดท่านะครับ อาวุธก็สวยนะ นี่นะรอบกล่องก็เหมือนเดิมนะครับ Kamen Rider Ex-Aid Action Gamer Level 2 นะครับ โอเคครับ เรามาแกะกล่องกันเลย โอเคนะครับ นี่ อันนี้ก็ขยับได้นะ นี่หมุนได้360องศานะครับ อันนี้ถอดไม่ได้นะครับ โอเค เรามาดูมือกันเลย อันที่หนึ่งก็จะมีมือเป็นคู่นี้นะครับ เป็นมือแบบเนี้ยโอเค อันที่สองนะครับ ก็จะเป็นมือแบบนี้นะครับ มือกำไว้ถืออาวุธนะครับ ที่สามนะครับ ก็จะเป็นมือกาบาแบบอ้าออกแบบเนี้ย เป็นอ้าออกแบบเนี้ย โอเค เรามาดูอาวุธกันเลย นี่นะครับ ชึ้งชึ้งอันนี้ก็สามารถเสียบการแชทออกมาได้นะ ตรงนี้เดี๋ยวเสียบให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นเลแบบเป็นกาชาคอนเบเกอร์อันเลเวล1นะครับ เอ้ยไม่ใช่เลเวล1เลยแบบค้อนอะที่ด้านหลังใช่ไหมพอกดอันเนี้ยปุ๊บแล้วมันก็จะมีอันนี้ออกมาจึ้งจึ้งชึ้งกลายเป็นแบบเนี้ยโอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นด้ามจับของมันนี่เสียบให้ดูจะคือนี่นี่จึ๊บจึ๊บนี่ปึ้งปึ้งปึ้งนี่เดี๋ยวเสียบกระชับให้ดูตรงนี้โอเคครับเรามาดูมือเรามาดูมือแบบเรียกไว้กันเลยแบบมือถืออาวุธนะครับถ้าถอดแบบนี้ครับดึงออกมาใช้มือนี้โอ้ยติดข้างผิดนะ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ทำการเสียบเลย โอ้ยรถ10 ล้อดัง เสียบแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเราจะมาทำการเสียบแบบนี้เลย จู้นี่ไง เท่ใช่ไหมล่ะว่าเราใส่การใช้กันเลย การใช้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็เสียบตรงนี้ ปึ้งกล้าไม้ตาย แต่เราเสียบยังไม่ได้เสียบเลย นี่นะครับ เสียบกระชัดได้ด้วย โอเค โอ้ สวยนะ เดี๋ยวข้างหน้าถ้าผมมีสไนป์กับเลฟ เดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้รู้กัน ตึง Mighty Action โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับรายการเซียจอมซ่าวันนี้ผมอยู่กับวันนี้ ผมจะมารีวิว
นาฬิกาข้อมือ
นาฬิกาข้อมือกันนะครับ ทุกคนอาจจะสงสัยว่ามันเป็นนาฬิกาอะไร เดี๋ยวผมจะเปิดดูกันให้นะครับ
Smart Watch
นี่อ่านได้เลย
Smart Watch นะครับ
โอเค ผมมันจะมาเปิดดูกันเลย